วันนี้ไปไหนมาคะคุณหนู ไปเที่ยวเรือมา อ้าวไม่รู้ได้ไง ไปเลมาไม่ใช่เหรอ ฮึดูดิดูดิเขากินอะไรกันเนาะนะข้างนอกกินอะไรดูดิเนี่ย ไปเที่ยวกันมา ลูกๆฮะ อืมลูกๆไปเที่ยวกันมา
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้าทอดมันทอดมันทอดมัน
วันนี้มันมืดเดี๋ยวนะคะ
นี
เดี๋ยวมืด่มืดมืดมืด
ทอดมัน ใช่ป่ะ
โอ้ย หามอยู่
น้อยแท้
เออไป
มีจานเดียว
ไปหมดนั่นน่ะ
มันมืดเดี๋ยวแม่ไปทางโน้นก่อน กินกันเลย อิบ เออทางนี้ชัด อันนี้พ่อครัวย่าง
ติดตามเรื่องไอ้หนึ่ง
ติดตามเรียบร้อยครับ
เข้า YouTube นี้เด้งมาหน้าแรกเลยคือว่าเจอน้องใหม่ก่อนเลย
จะได้ ก็ก็ช่องน้องใหม่เนาะ ช่องน้องปีใหม่เนี่ย ลูกๆเขาไปเที่ยวกัน เที่ยวทะเลกันกลับมาฝนตก รีบกลับมามากินอยู่บ้าน มามามา
มีที่เปิด
ไลฟ์สดด้วย
น่ากินไหมจ๊ะ ไหนโชว์หน่อยดิอันนู้นน่ะอะไร กั้งกั้งอะไรนะ
กั้งทอดกระเทียมครับ
กั้งทอดยกหน่อย ยกหน่อย
ตูนตู
ยก
กั้ง
นยก
หน่อยยก
ทอด
โชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
หน่อยยกโชว์หน่อย
กระเทียม
นี่จ้าหน้าตาน่าทานไหมนั่นน่ะนั่นแหละพ่อครัว แล้วก็กุ้งย่าง ปลาหมึก
เอา หนึ่งครับ ฉลาม
มาจ้า มากินด้วยกัน
อืม
หนึ่ง
นี่ลองลองหัวกุ้งก่อนบิว
ทำไมวะ
ไหนชิมดิ บิวชิมดิกั้งทอดนะ
เอาเปล่าแล้วอ่ะ
เออวันหลังจะได้ทำให้แม่กินมั่ง
ให้ให้หนึ่งชิม หนึ่งชิมดิกั้ง
หนึ่งกินตั้งดิ
รอก่อน
กินแบบว่ายั่ว
กั้งยั่วยั่ว
ๆเนี่ยตอนนี้เร็วๆ
หาเปล่าอ๋อเปล่าไปแล้ว
ตอน
เอามีดมีดมีด
ตอนนี้ปลาหมึกยั่วมามากกว่าดูแล้ว
อะไรนะ
โอ้ปลาหมึกน่ากินมากเลย
ตั้งยั่วๆเป็นไงวะ
นี่ไงลองกินเลย
นี่เหรอ
<laughs>
ลองชิม
ไหนชิมดิ
จิ้ม
หนึ่ง
ไหน
จิ้มชิมเลย
ดูหน้าดิ หนึ่ง
อืม จะน่าอร่อยขนาดไหนอ้าว
ดูเรา
ไหน โอ
แจกแจ้ก
แก
แจกอาวุธก่อน
เป็นไง
อ่ะ
อูมามิ
โอ้
มันอยู่เป็นนี่หว่า
บอกว่าไม่อร่อยมึงได้กลับบ้านนะกูบอกก่อนนะ
เดี๋ยวไม่อร่อยอาหารมาอีกทีไม่เจอแล้วนะ
รถหายเฉย
มาจ้า มากินด้วยกัน เขาทำกันเองเนี่ยฝีมือลูกๆช่วยกันทำ
เป็นไง
แน่นอนอ่ะ
เหมือนภัตตาคารเลย
ช่วยกัน